อ่ะแตมอธิบายซิว่าแตมจะทำยังไง
แตมจะทำเรียงข้างล่างแล้วก็ข้างบน
มันมีข้างหน้าลูกอันนี้มันข้างหลังอะค่ะแตม
หนูจะทำข้างหลังก่อนแล้วก็ทำข้างหน้า
แล้วหนูไม่รู้เหรอว่าพี่ตอมงอนตุ๊บป่องไปแล้วนู่น
นอนเฉยๆไม่ได้ตุ๊บป่อง
ทำไมแตมต้องเถียงด้วยอะคะ แตมจะตามใจพี่ตอมบ้างไม่ได้เลยเหรอ
เพราะมันเป็นสิ่งจุดกองของหนู เอาไหม
อย่าอย่าพี่ตอมอย่าลูก อ่ะไม่เป็นไรจริงๆแล้วอ่ะมันคือตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษใช่ไหมพี่ตอมบอกว่าเป็นพยัญชนะใช่ไหม ใช่ไหมคะอืมแล้วทำไมแตมมาเรียงอย่างนี้ข้างหลังล่ะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอแตมเรียงเสร็จ
เมื่อกี้หนูข้ามไปข้าง หลังแล้วตอมก็หงายออกมาข้างหน้าหนูไม่อยากให้ตอมหงายออกมา
ก็มันคือเกมของแม่ไม่ใช่เกมของแตมกับตอมอ่ะ
แต่
มันเป็นเกมของเราเมื่อกี้เราเริ่มก่อนนะ เมื่อกี้เธอไม่ได้เริ่มก่อนฉันเอง
ทำไม ทำไมแตมไม่เชื่อฟังคุณครูเลยอะคะ มันเป็นของ พี่ม่อนกับพี่เมยนะเนี่ยฝากมาให้แตมเนี่ยอันเนี้ย เขาเล่นกันอย่างนี้ที่ไหนนะเนี่ย อ่ะให้น้องเรียงให้เสร็จก่อนไปตอมไปนอนรอก่อนสบายใจเฉิบเลยเดี๋ยวน้องเรียงเสร็จ
ไม่หนูไม่สบายใจเลย
เดี๋ยวน้องเรียงเสร็จเดี๋ยวเรามาเล่นจับเวลากันนะคะว่าใครจะต่อใช้เวลาเร็วเวลาช้ากว่ากัน
หนูรู้สาให้แตมเล่นก่อนเลยนะ และหนูรู้สาให้แตมกินของอ่ะ ให้แตมหมดอ่ะ
อ๋อตอมเป็นผู้เสียสละใช่ไหม
ใช่แล้วแตมมันยังไม่ยอมใจพี่อีกอ่ะ หนูรู้สาทำทุกอย่างให้พี่อ่ะ
แล้ววันนั้นแตมก็แบ่งหยิบคิตตี้ให้เธอไง แล้วเธอจำไม่ได้เหรอ
แต่ แต่มันนานแล้วนะ
ทำไมต้องทะเลาะกันนะลูกเห็นไหมพี่ตอมตาบวมเห็นไหม พี่ตอมตื่นมาแล้วตาบวมไม่รู้ไปโดนอะไรมา
ก็ตอนนั้นตอนไปนอนนอนเรา เขาก็ไม่มาสนใจเราวันนั้นเราก็ให้กิฟคิตตี้เธอ เธอก็ไม่ยอมเอาอ่ะ
ก็พี่เอาแล้วแล้วมันมานานนานแค่ไหนแล้วอะ
แล้วก็ เลย เธอแล้วก็ไม่สนใจเราจะไปฟ้องพ่ออย่างเงี้ยถ้าเธอเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมแตมเป็นเด็กขี้ฟ้องอ่ะลูก
ไปฟ้องพ่อ
<laughs> อามาตอมพี่ตอมมาเล่นกับคุณแม่
เธอเธอไปเล่นเลยเธอไปเล่นให้มัวมัวเลย ไป
ตอมมานี่ลูกมา